มาลูกมามามาถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่ามา เดี๋ยวให้ ป้าถ่ายให้มาขึ้นมาข้างบนมาลูกมา มามองกล้อง เห็นหน้าเห็นหน้าไหม
ตำรวจตรีอนันต์ยอดยิ่งนะครับเป็นผู้ จุดเทียนชนวนได้ประจำที่ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านพันตำรวจเอกจิโรจน์สาธุการ ประธานในพิธีนะครับกำหนดการ สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อจำนงเพชรยางพูน อายุแปดสิบปีนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพหลักได้ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลมาเป็นคืนที่ห้าเป็นลำดับนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคณะข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสลุย ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพร่วมจำนวนหนึ่งคณะบัดนี้พร้อมแล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกจิโรจน์สาธุการผู้กำกับการสอบสวนภูธรจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสลุยประธานในพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาเรียนเชิญครับ
เออกล้องดีเว้ยอืม
ครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทสุนันท์สมบูรณ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสลุยจุดเทียนบูชาธรรมที่หน้าตู้พระธรรมเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวพี่มา
ครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจโทยศชาวเรา รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสลุยจุดธูปคารวะศพหน้าหีบศพครับ ก่อนนะครับผมจะเป็นคนกล่าวนำคำทอดผ้านะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา เรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลครับ ทอดเสร็จแล้วเรียนเชิญท่านกลับที่นั่งรับรองครับ เมื่อพร้อมแล้วเรียนเชิญถวายครับ ครับในนามของเจ้าภาพขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านนะครับ ครับก่อนจะรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ นอกจากนี้นะครับสถานีตำรวจภูธรสลุยนะครับยังมีเงิน อีกส่วนหนึ่งที่จะมอบให้กับทางเจ้าภาพนะครับณโอกาสนี้เรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกจิโรจน์สาธุการ ผู้กำกับการสอบสวนภูธรจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสลุย เป็นตัวแทนผู้มอบ ร้อยตำรวจโทพิบูลแพทย์ยางภูลเป็นผู้รับมอบ ที่หน้าหีบศพเรียนเชิญครับ
ได้ที่ดีนะเธอยังไงก็ชัดหมดทุกรูปนะเธอ
ร้อยตำรวจเอกสาย สายชนนะครับเป็นผู้เรียนเชิญครับ
ไปหันหน้ามองตรงอ่ะมองตรงตรงเลย เดี๋ยวไม่บังที่หมดเลย มองเลยนะ
ครับรับแล้วค้างไว้ก่อนนะครับรอช่างภาพให้เก็บภาพไว้ก่อนครับ
เอาละได้แล้วเนี่ยซัมซุง
ข้าราชการตำรวจ
เอออย่าพูดดุนะ
และพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติมาร่วม พิธีบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อของผม ก็ยังเหลืออีกสองคืนครับเหลืออีกสองคืน ก็ ใครที่มีโอกาสมีจังหวะก็เชิญครับเชิญร่วมแล้วเราจะฌาปนกิจกันที่ วัดคุริง
เวลาเที่ยงบอกว่าเที่ยง
ใน วัน
เที่ยงเที่ยงเวลา
พฤหัสที่สิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกา ครับเลื่อนจากกำหนดการเดิมมาจาก สิบสามนาฬิกาเป็น สิบสอง